ถ้าคุณเป็นคนสร้างบ้านไม่เก่งหรือยังสร้างบ้านแบบนี้อยู่แล้วก็หยุดเดี๋ยวนี้เลยไม่ผมรับไม่ได้ แต่ว่าหมดห่วงได้เลยผมว่านี่เรามีแปลนที่ช่วยคุณในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นแปลนคอนโดเลเวลหนึ่งหรือว่านี่เลยแปลนคอนโดเลเวลสองหรือว่าจะเป็นอันสุดท้ายแปลนคอนโดเลเวลสามเฮ้ยอันนี้เรื่องของแท้มาเรามาเริ่มอันที่หนึ่งกันเลยดีกว่าทุกคนไหนลองสร้างดูซิ ว้าว นี่แค่เป็นเลเวลหนึ่งอะเนี่ยหูยยังใหญ่อะไหนเข้าไปดูหน่อยหูยยังโหดมาเรามาต่อกันที่แปลนเลเวลสองกันเลยดีกว่าทุกคนแต่ว่าแปลนเนี้ยทุกคนต้องช่วยผมในการสร้างโดยการกดไลค์จะเป็นการทำให้มันสร้างผมอยากให้มันทำงานนะทุกคนทุกคนช่วยกดไลค์มาให้หน่อยได้ไหมกดไลค์กดไลค์ผมรอทุกคนอยู่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังมาเลยว้าว ไหนดูซิว่าสวยแค่ไหนนี่เขาเดินถอยหลังไปดูเลยแล้วกันอุ้ยนี่มันสวนน้ำดีกว่าอย่างใหญ่อะทุกคนวู้ไปเล่นน้ำดีกว่าไปแล้ว มาเรามาต่อที่ลูกสุดท้ายกันเลยดีกว่าทุกคนผมว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยทุกคนแต่ว่าแปลนนี้ทุกคนต้องช่วยผมในการสร้างโดยการกดติดตามจะเป็นการให้มันทำงานผมฝากทุกคนกดด้วยล่ะกดพร้อมๆกันนะทุกคน กดมาเลยกดมาเลยทุกคนผมรออยู่นะ อุ้ยเสร็จแล้วทุกคนไหนขอดูหน่อยสิอุ้ยอย่างใหญ่ทุกคนไหนขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยหูมีป่าไผ่ด้วยอุ้ยมีห้องเยอะแยะเลยไหนขอดูชั้นสองหน่อยโอ้โหมีห้องดูวิวด้วยแถมชั้นสามจะเป็นโดมกระจกอีกทุกคนผมเลยอยากชอบบ้านหลังนี้เลยไหนใครชอบบ้านหลังไหนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยหนึ่ง สองหรือสาม